HILARION นิสัยเก่าๆทำให้เราเป็นอย่างไร พี่น้องที่รักจากดาวเคราะห์โลก ฉันคือ HILARION วันนี้ฉันนำของขวัญมาด้วยของขวัญสำหรับทุกคนที่ฟังฉันในขณะนี้ ของขวัญกล่องเล็กกล่องเล็กๆที่เหมาะกับแต่ละมือของคุณเมื่อสิ้นสุดการประชุมฉันจะบอกคุณว่าจะทำอย่างไรกับกล่องนี้ วันนี้ฉันอยากจะอธิบายบางสิ่งร่างกายของคุณเป็นแบบไหน มันเป็นสิ่งที่ซับซ้อนอย่างยิ่งซึ่งได้รับการดูแลรักษาโดยพลังงานสำคัญที่มีอยู่ในร่างกายของพวกเขา พระผู้สร้างหรือแหล่งที่มาดั้งเดิมของพลังงานนี้คือประกายอันศักดิ์สิทธิ์ Divine Spark มันทำให้ร่างกายของคุณมีชีวิตอยู่ และผ่านทางอากาศอาหารน้ำคุณทำให้ร่างกายนี้ได้รับพลังงานมากขึ้น ให้คุณลองสังเกตสิ่งที่ฉันกำลังพูดคือ พลังงานมนุษย์หลายคนคิดว่าร่างกายของพวกเขาเป็นเพียงร่างกายไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ พวกเขาไม่แลกเปลี่ยนอะไรรับอะไรและไม่แสดงอะไรเล็ดลอดออกมาเลย แต่ในทางตรงกันข้ามนั้นร่างกายมนุษย์แต่ละคนได้รับทุกสิ่งที่อยู่รอบๆตัวและสิ่งที่พวกคุณหลั่งหรือสร้างสรรค์มันออกมาทุกสิ่งที่เกิดจากความคิดคำพูดการกระทำและแม้แต่สิ่งที่คุณกินเข้าไป จึงมีการแลกเปลี่ยนอยู่เสมอโดยที่คุณทุ่มเทสิ่งนั้นออกไปมากและได้รับจากภายนอกมากมายและสิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะหรือ มันผ่านศูนย์พลังงานที่เรียกว่าจักระที่มีอยู่ในร่างกายของคุณแต่ละคนมีหน้าที่เฉพาะและต้องทำงานร่วมกันเพื่อสุขภาพเพื่อความสมดุลของจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณ ย้อนกลับไปที่ฉันพูดไปเมื่อครู่ที่แล้วคุณเปลี่ยนแปลงพลังงานกับสิ่งแวดล้อมอยู่ตลอดเวลาดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในธรรมชาติเหยียบฝ่าเท้าของคุณบนร่างของโลกไกอาโดยตรงเปียกน้ำอาบน้ำหรือดื่มน้ำจากโลกไกอาหรือแค่เดินเล่นในป่าคุณก็กำลังดูดซับพลังงานอันบริสุทธิ์ของโลกแม่ธรณี คุณกำลังดูดซับพลังงานอันบริสุทธิ์ของผู้สร้างคุณและนี่ก็มหัศจรรย์เพราะพลังงานที่ถูกดูดซับนี้บริสุทธิ์สะอาดและสมดุลตามธรรมชาติอีกทั้งยังมีพลังที่สามารถปรับสมดุลจักระที่ไม่สมดุลได้อีกด้วย ในทำนองเดียวกันเมื่อคุณเข้าสู่สภาพแวดล้อมที่เป็นความชั่วร้ายเช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การเผชิญหน้าแบบสบายๆแบบมีชัยการแข่งขันกันที่ซึ่งความสุขมักเกิดขึ้นเพื่อความเพลิดเพลินเพียงเท่านั้นมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ดังนั้นสภาพแวดล้อมนี้จึงสร้างอีโก้ขึ้นมาเองและเมื่อคุณเข้าสู่สภาพแวดล้อมเช่นนี้คุณก็แลกเปลี่ยนและรับพลังงานนั้นด้วย หากคุณเป็นคนที่สมดุลและสงบมันจะส่งผลกระทบต่อคุณน้อยมากเพราะสิ่งที่คุณต้องทำก็แค่ทำให้จิตใจของคุณอยู่ในความสมดุลเพื่อให้คุณรู้วิธีการทำความสะอาดตัวเองจากสิ่งสกปรกนั้นในภายหลังแล้วทุกอย่างจะกลับสู่ความสมดุล ตอนนี้คุณไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยและที่แย่กว่านั้นคือคุณไปสถานที่เหล่านี้บ่อยๆดังนั้นฉันจะบอกคุณว่าคุณกำลังดึงดูดความไม่สมดุลอยู่ตลอดเวลาและสิ่งนี้จะทำให้เกิดความเจ็บป่วยทางจิตและทางร่างกายหลายท่านไม่เข้าใจว่าทำไมโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างจึงเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้มักเกิดจากสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่บ่อยๆนี่เป็นอีกประเด็นหนึ่งเพื่อมิให้คุณลืมว่าคุณจะหลั่งไหลและได้รับพลังงานอยู่เสมอ เรามาพูดถึงการแลกเปลี่ยนกันให้สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เมื่อพระผู้สร้างหรือพระเจ้าพ่อแม่สร้างสองสิ่งมีชีวิตที่รักกันแต่เป็นความรักที่แท้จริงความรักที่สมดุลความรักที่บริสุทธิ์เมื่อมีการปฏิสัมพันธ์ระหว่างร่างกายเหล่านี้ก็จะมีการระเบิดของพลังงานการระเบิดของความสุขและความรู้สึก แต่การระเบิดเหล่านี้เกิดขึ้นจากความรักที่บริสุทธิ์จากความรักที่จริงใจจากความรักที่มีอยู่ระหว่างทั้งสองดังนั้นจึงเป็นพลังงานที่เป็นประโยชน์สำหรับทั้งคู่เพราะในขณะที่พลังงานระเบิดจักระของคุณจะเต็มไปด้วยแสงสว่างเพิ่มขนาดและนำมาซึ่งความสมดุลทั้งหมดและความสุขซึ่งมาจากความรักอันบริสุทธิ์มาสู่ร่างกายของคุณนั่นเอง สิ่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยพระผู้สร้างหรือพระเจ้าพระบิดาพระมารดามิฉะนั้นจะไม่มีความหมายต่อกระบวนการทางเคมีทั้งหมดที่ถูกสร้างขึ้นนี้ดังนั้นฉันกำลังพูดถึงสถานการณ์สุดโต่งซึ่งมีความรักทั้งสองฝ่ายแต่มีความรักที่สมดุลความรักที่ยินยอมความรักที่สมบูรณ์ปราศจากความต้องการและไม่มีความรู้สึกด้านลบใดๆติดอยู่จึงจะดีมาก ตอนนี้ฉันไปสุดขั้วอีกคือสองร่างรวมกันคือการมีความสัมพันธ์โดยไม่มีความรักเป็นเพียงความสุขเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้นไม่มีแหล่งที่มาของความรักในขณะนั้นถามว่ามันมีระเบิดไหม มันมีนะแต่ฉันจะถามคำถามคือระเบิดอะไร มันแค่เคมีเพราะภายในมีความรู้สึกมากมายเกิดขึ้นในขณะนั้นและซึ่งมักจะไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีและมันอาจจะเป็นเช่นนั้นแต่พวกเขาไม่สามารถสร้างการระเบิดที่จำเป็นเพื่อประโยชน์ของทั้งสองคนได้ จากนั้นสารเคมีระเบิดก็เกิดขึ้นและความรู้สึกทั้งหมดที่แต่ละคนมีก็แลกเปลี่ยนกันไม่สำคัญว่าช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขหรือไม่แต่สิ่งที่แต่ละคนนำเข้ามาในจิตใจของพวกเขานั้นจะถูกส่งต่อไปยังอีกคนหนึ่งและอีกฝ่ายรู้สึกอย่างไรก็จะถูกส่งต่อไปยังคุณแล้วอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่นะหรือ และอีกคนก็จะถามว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ อัญประกาศคู่ดังนั้นมันจึงเป็นช่วงเวลาที่เกิดความไม่สมดุลโดยสิ้นเชิงเพราะความสุขเพื่อความสุขไม่ได้สร้างความสมดุลแต่มันสร้างสิ่งอื่นใดนอกจากความสมดุล มีจุดสิ้นสุด2ประการนี้คือ ยอดรวมและความไม่สมดุลทั้งหมดและระหว่างนั้นก็จะมีสถานการณ์นับไม่ถ้วนซึ่งทุกครั้งที่คุณสัมผัสร่างกายของใครบางคนและตอนนี้ฉันจะไม่พูดถึงความสุขอีกต่อไปฉันจะพูดถึงเรื่องอื่นเมื่อสัมผัสกายต่อกายใจต่อใจจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ การแลกเปลี่ยนจะเกิดขึ้นในขณะนั้นคุณอาจมีอารมณ์ความรู้สึกแม้กระทั่งความรู้สึกรื่นรมแต่ออร่าของคุณเป็นอย่างไรนะหรือ คุณอาศัยอยู่บนเตียงที่เป็นดอกกุหลาบคุณสร้างความรักและแสงสว่าง 100% ในแต่ละวันของคุณหรือไม่ เพราะฉันจะบอกว่าถ้าคุณทำอย่างนั้นคุณจะไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไปคุณจะอยู่ในมิติที่5มานานแล้ว ดังนั้นออร่าของคุณจึงถูกชาร์จจากทุกสิ่งที่คุณสัมผัสช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าช่วงเวลาแห่งความผิดหวังช่วงเวลาแห่งความโกรธทุกสิ่งที่มนุษย์ประสบทั้งหมดนี้อยู่ในออร่าของคุณดังนั้นเมื่อคุณเข้าใกล้บุคคลอื่นและสัมผัสหัวใจของพวกเขากับคุณการแลกเปลี่ยนจึงเกิดขึ้นคุณเริ่มแบ่งปันความรู้สึกคุณได้รับและคุณก็ให้ไม่มีทางอื่นและคุณอาจพูดว่าแต่ในขณะนั้นฉันก็ดีใจที่ได้พบคนนั้น ใช่แต่ทุกสิ่งที่คุณถืออยู่ก็มีการแลกเปลี่ยนเช่นกัน ฉันคิดว่ามันดำเนินไปโดยไม่ได้บอกว่าทั้งหมดนี้ได้รับการวางแผนมาเป็นอย่างดีมันเป็นนิสัยที่สร้างขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเพื่อที่คุณจะได้ไม่อยู่ในที่ที่ไม่สมดุลเพราะคุณจะไม่สมดุลอยู่เสมอและนี่คือสิ่งที่พวกเขาทุกคนต้องการที่จะสามารถชักจูงคุณได้ พี่น้องทั้งหลายการแลกเปลี่ยนระหว่างร่างกายเป็นสิ่งที่จริงจังมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีหัวใจต่อใจมีวิธีทักทายแบบอื่นๆเช่นการจับมือการทักทายการจับมือการทักทายทำลายล้างน้อยลงน้อยลงมากเพราะคุณเป็นเพียงการสะสมจากกระมือเท่านั้นไม่มีการพบปะกันด้วยหัวใจเราก็เลยพูดได้ว่ายังเป็นคำชมอยู่ก็จะบอกว่ายอมรับได้ จูบบนใบหน้าในทำนองเดียวกันหากไม่มีการสัมผัสกันระหว่างหัวใจก็เป็นที่ยอมรับเช่นกันแต่เราไม่สามารถลืมสิ่งหนึ่งได้คือออร่าของคุณนั้นใหญ่โตมันไม่ได้มีขนาดเท่าร่างกายของคุณ ดังนั้นเมื่อคุณเข้าหาใครเพียงเพื่อจับมือหรือจูบแก้มออร่าของคุณก็จะมาบรรจบกันและมีการแลกเปลี่ยนกันไม่เข้มข้นเท่าใจและใจแต่มีการแลกเปลี่ยนกัน ฉันรู้ว่าสำหรับหลายๆคนที่นี่ทั้งหมดนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องตลกหรืออะไรที่ไม่สมเหตุสมผลนักแต่เรารู้ว่าสิ่งนี้มีความหมายทั้งหมดฉันจะบอกว่าการแสดงความรักเป็นสิ่งที่จริงจังมากมันไม่ใช่สิ่งที่คุณทำบนโลกนี้เราก็เคยประสบเหตุการณ์เช่นนี้และประพฤติเช่นเดียวกับท่านการแสดงความรักคือความรักที่บริสุทธิ์ที่ทำให้ความรักสมดุลสิ่งอื่นใดนั้นไม่ใช่ความรัก ดังนั้นสำหรับคุณที่จะพบจุดสมดุลนี้มันเป็นเรื่องยากเพราะว่าคุณคุ้นเคยกับการพูดถึงความรักอยู่แล้วแต่มันไม่ใช่รักแท้ดังนั้นพี่น้องของฉันลองคิดดูอีกครั้งแต่อย่างที่เราพูดเสมอว่าทุกอย่างคือทางเลือกและถ้าคุณคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องไร้สาระและคุณยังคงมีนิสัยของคุณต่อไปก็ไม่เป็นไรตอนนี้อย่าลืมรายละเอียดอย่างหนึ่งคุณไม่สามารถบังคับให้ใครทำในสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการทำได้ ดังนั้นหากคุณเปิดแขนแล้วอีกฝ่ายไม่ตอบสนองก็อย่าไปตัดสินเขาเพราะเขาไม่อยากถูกกอดมันเป็นเส้นทางที่มีมาและไป อย่าทำอะไรกับคนอื่นโดยการฝืนใจพวกเขาลองคิดดูสินี่เป็นกระบวนการที่คุณต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงและนี่ก็ไม่หยุดรักการแสดงความรักไม่ใช่อย่างนั้นการแสดงความรักคือความเอาใจใส่ความเสน่หาความเอาใจใส่คนที่รักกันจริงก็แลกกอดกันได้ครอบครัวสามารถแลกเปลี่ยนกันได้เพราะตามทฤษฎีแล้วที่นั่นมีความรักแต่ถึงอย่างนั้นคุณก็กำลังแลกเปลี่ยนระหว่างตัวคุณเอง สิ่งนี้ไม่เปลี่ยนแปลงทีนี้การทำสิ่งนี้กับคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในใจคนนั้นถ้าคุณไม่รู้ชีวิตของคนนั้นจงหลีกเลี่ยงฉันรับประกันว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะเห็นความแตกต่างอย่างมากทั้งด้านสุขภาพและจิตใจของคุณเอง ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าจะยอมรับหรือไม่พูดอะไรแต่อย่างน้อยก็ลองแล้วคุณจะเห็นความแตกต่าง สำหรับกล่องที่ฉันนำมาตอนเริ่มต้น ให้คุณใส่ความรู้สึกต่างๆของความรักที่คุณรู้สึกอยู่ในขณะนี้ลงในกล่องนั้น และฉันจะรักษาทีละคนแต่ระวังอย่าให้กลับมาอีก จากHILARION ผ่านวาเนียโรดริเกส แปลโดยบูสเด